สวัสดีครับทุกท่านนะฮะพบกันตอนเช้าเลยวันนี้ ก็แปดโมงวันจันทร์นะครับ ยังไม่ได้ไปทำงานนะฮะ เอาพระรอดมาทำคลิป ให้ท่านชมก่อนสักองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระรอด เนื้อค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะฮะค่อนข้างสะอาดสะอ้าน น่าจะถูกเก็บรักษาใน ใน ภาชนะที่ดีนะครับคือ พระรอดบางส่วนก็แตกกระจายกระจัดกระจายตามพื้นดินบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่บางส่วนก็ยังถูกเก็บรักษาใน ในภาชนะพวก ไหพวกอะไรอย่างนี้นะฮะคลิปก่อนผมก็ปล่อยไก่ไปตัวเบิ่มเลยนะครับเขาเรียกว่าพระอบฮะ <laughs> ผมไปเรียกพอบเลยนะฮะเรียกไปแบบ พร้อมๆกันเลยนะครับก็ใครได้ฟังคลิปนั้นก็ แนะนำมานะครับเออเออผมก็ยอมรับแหละผมพูดผิดไปนะครับเขาเรียกพระอบไม่ใช่พอบนะ <laughs> คือคือมันเป็นอย่างนี้นะครับพระพระรอดเนี่ย ฮะ ตอนที่เขาเก็บบรรจุโกะเนี่ยฮะ ดั้งเดิมเนี่ยนะครับได้ได้ได้ข้อมูลมานะจริงแท้ประการใดก็ ช่วยกันแนะนำกันนะครับก็คือเขาเก็บไว้ในภาชนะที่ดีนะครับเก็บภาชนะที่ดี พวกไหพวกแจกันพวกพระอบพระอะไรอย่างเนี้ยนะครับไม่ใช่ผอบนะนะ ก็บางส่วนก็จะมีสภาพแห้งเนื้อไขสะอาดเนื้อหาสะอาดนะครับแต่ อีกส่วนหนึ่งก็จะถูก ถูกความชื้นถูกอะไรกระจัดกระจายก็จะมีพวกไข่ขาวพวกนวลดินอะไรขึ้นนะครับแต่ แต่เราไม่เห็นทุกองค์ใช่ไหมเราไม่เห็นทุกองค์เราจะไปฟันธงว่าทุกองค์จะเหมือนกันมันก็ไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่หลักนะฮะองค์นี้ผมก็เอามาให้ชมอีกหนึ่งองค์เป็นพระที่สะอาดสะอ้านพอพระสะอาดสะอ้านปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเส้นสายลายพิมพ์ที่มีความคมและชัดเจนนะครับไม่ใช่ตำหนิพิมพ์นะ แต่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในพระรอดอยู่แล้วนะฮะไม่ ติดบ้างก็ได้ไม่ติดก็ได้ก็แล้วแต่นะครับติดชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ ก็ไม่ได้เป็น สิ่งตายตัวนะครับ นะครับว่าความคมของพระอย่างเขาบอกว่าพระรอดพิมพ์ใหญ่ หูด้านนี้จะเป็นตะขอนะฮะเห็นไหม ตรงนี้จะมีเส้นประภามณฑลถ้าติดชัดจะเห็นทั้งสองข้างนะฮะข้างนี้จะเห็นลางๆแต่ตรงนี้จะติดชัดเนี่ยเส้นเล็กผิวนะฮะ เส้นแตกข้างหูเนี่ยนะครับ เส้นเล็กๆคมๆองค์นี้ถือว่ามีความละเอียดชัดเจนของเส้นสายลายพิมพ์นะเส้นที่ ที่ติดเล็กๆบางๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูพวกเนี่ยเส้นน้ำตก ตามขาตามอะไรนี้จะมีความคมนะฮะความคม ตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นตำหนิตายตัวนะบางทีมันติดมาบ้างไม่ติดบ้างก็ก็ได้นะคือ ร้อย ร้อยตำแหน่งมีมาบ้างก็ได้นะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะ ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ เรามาส่องดูนะครับว่าความคมของพระ ที่ที่เก็บรักษามาดีๆ จะคมประมาณไหนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเส้นข้างหูนะครับนี่เส้นข้างหู เดี๋ยวขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ กล้องมัว เล่นเล่นแค่ชอบชอบเล่นแค่สนุกนะครับ แต่ก็ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งสาระความเก่าธรรมชาตินะฮะนี่คือความคม ไม่ใช่ตำหนินะขอย้ำไม่ใช่ตำหนิ เรามาไล่ดูความคมนะฮะองค์นี้ติดหน้าตาติดปากติดจมูกดีนะครับนะฮะมีปากมีจมูก ทำไมพระรอดถึง ถึงทางปากจะจู่ๆคางบิดบิดฉีกฉีก เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเวลาเขากดลงเวลาเขาจะเอาออกจากพิมพ์อะ เวลาเขาจะออกจากพิมพ์เขาจับอย่างนี้ อันนี้นะอันนี้คือข้อมูลที่ได้รับรู้มานะซึ่งมันก็น่าจะเป็นจริงเนี่ย เขาออกอย่างนี้เวลาปุ๊บเขาดันขึ้นอย่างเงี้ยมันมันจึงทำให้พวกด้านข้างมีรอยครูดบ้างคางมีรอยครูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับไม่เป็นข้อมูล เห็นไหมฮะจะมีรอยรอยครูดขึ้นอ่ะเหมือนเป็นเส้นๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ องค์นี้เนื้อจะออก ยังไงอะเนื้อเนื้อแก่งแต่มีสีสีออกขาวๆขุ่นอ่ะ ไม่ได้ขาวมากนะสีสีแบบนี้เลยนะครับสีแบบนี้เลย มีความคมชัด ไหม ผมเส้นเป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนนะเป็นร่องๆเป็นหวีๆเลยเราก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจทำหรือว่าเกิดจากรอยครูดนะครับรอยครูด โพตะขอโพ โพเหลี่ยมโพอะไรมีเห็นให้ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ย ตรงปลายตะขอนี่ชัดเจนเลย มีท่าน บางท่านนะฮะถามผมว่าเราแยกได้ไงพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางมันแยกกันดูตรงไหนบ้าง ดูตรงดูตรงเนี้ยนะฮะถ้าถ้าพิมพ์พิมพ์กลางอ่ะจะตรงตรงมากับเกศเลยนะครับจะ ตรงมาแล้วก็จะแตกเป็นแง่มตรงเกศเลยแต่ถ้าพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเฉียงออกมาทางซ้ายมือเราจะจะไม่มาไม่มาชนกับอะไรเนี่ยตรงปลายปลายผมตรงเนี้ยนะครับ ผมก็เรียกศัพท์ไม่เป็นนะพูดผิดพูดถูกบ้างก็ต้องขออภัยส่วนมากก็ ดูเนื้อไปนะฮะดูเนื้อไป ลาลาไอ้คำราชาศัพท์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถนัดนะ เส้นน้ำตกมีความคมนะฮะ ถ้ามันติดมาบางทีมันก็ต้องดูธรรมชาติไอ้พวกนี้นะครับแต่ไม่ได้ถือว่าเป็น ตำหนิอะไรนะฮะ ถ้ามันมีก็ต้องดู ถ้าไม่มีก็ ติดบ้างไม่ติดบ้างก็ ไม่ได้เป็นประเด็นนะครับ เรากลับหัวดู เห็นไหม เส้นนะครับจะติดอยู่ใกล้ๆฐานนะครับ ติดอยู่ใกล้ๆฐาน ถ้าติดสูงขึ้นมานี้ก็แสดงว่า ก็ต้องคิดนะว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยรอยขูด คางด้านเนี้ยจะถูกขูดเยอะนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเลย เห็นไหม จะถูกขูดขึ้น ถูกดันขึ้นนะครับ ขอบ แข็งปริบ้าง ปินบ้างนะครับ ด้านหลังก็นะครับ มีการเหี่ยวย่นนะครับ ส่วนมากเขาบอกว่าจะปรากฏลายลายมือ ลายมือลายนิ้วมือ เพราะว่าใช้มือกดมือดันให้พระแน่นนะครับ เนื้อจะละเอียดมากนะครับ ดินกรอง เนื้อดินกรองนะครับ เอาแต่ส่วนกองดินเอาไว้นะครับ แช่น้ำ ไว้เอาแต่ดินที่เป็นดินละเอียดนะครับ ขึ้นมา มากดพระนะครับ ซึ่งเราดูความตั้งใจของคนโบราณเขาทำเขาตั้งใจดีมากนะครับ ไม่ใช่ว่า จะทำก็เอาดินมากดๆเลยไม่ใช่นะครับ ตรงแขนท้องแขนนะครับว่าไม่มือขาด พระรอดเนี่ยบาง บางคนเขาบอกให้นับดูมันจะมีห้าหกนิ้วมีหกนิ้วนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ คือความจริงผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำมาให้มีหกนิ้วหรอกคือคนเขาขีดขีดนะเนาะเซาะร่องบางทีมันก็พลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนื้อเกินมาแล้วก็ทำให้เราดูเป็นเหมือนมีหกนิ้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปดูองค์ที่ติดชัดๆนะครับ ก้นก็จะบี้บี้นะฮะก้นบี้บี้ จะมีนะเหมือนมีรอยนิ้วมือจับขึ้นไปนะฮะจะเป็นติ่งขึ้นมา บางตำราเขาก็บอกว่าก้นพับนะฮะบางคนก็ก้นเหมือนก้นแมลงสาบอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวก็พูดผิดไปพูดผิดไปอีกมั่วอีกเงาเทียนมั่วอีก ก็พูดเท่าที่รู้นี่แหละครับได้ยินมาแบบไหนก็พูดแบบนั้นแหละ <laughs> นะได้ยินมาแบบไหนก็พูดมาแบบนั้นแหละนะไม่ใช่เซียนนะเป็นแค่เงาเซียน เล่นที่ที่ชอบแล้วก็ ดูเปอร์เซ็นต์ดูเปอร์เซ็นต์ว่ามันเป็นไปได้ไหมนะ ถ้าเป็น เป็นไปไม่ได้ก็คัดออกคัดทิ้งไปไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่า เราเช่าหากันไม่ได้ว่าองค์เป็นห้าล้านสิบล้านจนจะเอาทิ้งไม่ได้ไม่ใช่นะฮะเป็นหลักร้อยหลักพัน เต็มที่ก็หลักหมื่น นะฮะ ก็มันไม่ใช่ก็ออกไปก็แค่นั้นหาใหม่หาตังใหม่หาตังใหม่มาเช่าใหม่หาเช่าใหม่ <laughs> นะ นะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็เจอเองนั่นแหละนะครับอันไหนที่เราว่ามันไม่ใช่ก็ ไม่ต้องเสียดายมันหรอกครับไม่ต้องหลอกตัวเองนะครับ อย่างของผมนี่ อันไหนไม่ใช่ผมก็คัดออกคัดออกคัดออกนะครับ แต่ต้องต้องพิจารณาถี่ถ้วนดีๆแล้วนะ พิจารณาถี่ถ้วนดีๆจนจนได้คิดว่าไม่แท้นั่นแหละครับถึงถึงจะเอาออกนะครับซึ่งบางคน ก็ทักพระเราเก๊บ้างอย่างนั้นบ้างก็ต้องดูด้วยดูบุคคลด้วย ว่า เขามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับอย่างเราศึกษามานับสิบปีนะครับ แต่ โดนวัยรุ่นสักคนสองคนอายุยี่สิบต้นๆเราก็ต้อง ดูเขาด้วยนะครับว่าเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เก่ง ถ้าเขาเราดูแล้วเขาเก่ง เขามีความสามารถทักและแนะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์เราก็ต้องรับฟังเขา ครับแต่อีกคนนึง เราดูแล้ว เออก็น่าจะไม่ใช่อะไรเงี้ยคืออายุไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่ง ที่จะไปตัดสินความรู้คนอื่นได้นะครับเด็กเด็กสมัยนี้บางคนเก่งนี่เยอะแยะนะครับ บางคน บางคนเก่งกว่าเราเขาแนะนำมาเราก็ต้องฟังนะครับแต่ว่าเออกับอีกคนนึง อายุเท่ากันอะไรเงี้ยนะคือนี่ผมเปรียบเทียบนะฮะไม่ได้พูดอะไรใคร หมายถึงว่าการที่เราจะไปเชื่อใครฟังใครเราต้องดูเหตุผลและข้อมูลนะฮะไม่ได้เอาอายุเป็นเกณฑ์นะครับ หลายคนก็อายุเยอะนะครับแต่ แต่ทักเก๊เก๊เก๊แต่ไม่มีข้อมูลอะไรมาเปรียบเทียบให้เราฟังเราก็ไม่ฟังนะครับแต่ เด็กอายุยี่สิบต้นๆหรือ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบแล้วแต่นะครับถ้าเขาแนะนำว่าเก๊แล้วมีข้อมูลเหตุผลประกอบ เราก็ต้องฟังนะครับ เราก็ เราก็ต้องฟังไม่ไม่ดันทุลังนะครับ ก็ ก็ ที่พูดมานี่ก็ อยากจะ สื่อไปในว่า ข้อมูลสำคัญที่สุดนะฮะไม่ใช่อายุของคนเล่นพระนะครับ คนไหนมีข้อมูลที่ดีมีเหตุมีผลเราก็รับฟังนะฮะ พวกนี้ไม่มีไขนะแต่จะมีความเงา นะฮะความเงาไอ้พวกนี้ก็เกิดจาก อะไรอะน้ำว่านหรือว่าอะไรพวกนี้ขึ้นมาเคลือบซึมขึ้นมาตามผิวนะฮะซึมขึ้นมาตามผิวมันอาจจะไม่ได้มีเยอะจนขึ้นมาเป็นก้อนเป็นกลุ่มนะครับซึ่งบางองค์ก็จะขึ้นมาเป็นก้อนเป็นกลุ่มเคลือบเป็นไข่เลยอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะแต่ว่าพระที่ไม่มีก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แท้เราก็ต้องดูอย่างอื่นด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับทำงานด้วยความ สุขนะครับด้วยความสุข ทำงานด้วยความราบรื่นปลอดภัยนะครับผม สวัสดีครับ